คันนี้ประหยัดของประแดงไปแล้วเนี่ยเกือบ20 ล้านทุกคนฟังไม่ผิดนะเกือบ20 ล้านทุกคน กับคันนี้เลย Porsche Panamera Turbo ปี 2010 คันนี้มันโคตรพิเศษเลยนะ เพราะว่ามันคือตัวเทอร์โบซึ่งแรงม้ามัน 500 กว่าแรงม้าเลย คันนี้เป็นเครื่อง V8 นะ 4,800 ซีซีวิ่งได้0ถึง100 ในประมาณ 4.2 วินาที เพราะฉะนั้นรถแม่งโคตรแรงเลยทุกคน แล้วก็คันนี้ที่สำคัญนะ เป็นรถศูนย์ AS นะครับ เลขไมล์เนี่ย ผมว่าแม่งก็หาไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเลขไมล์โคตรน้อยแต่มันก็ไม่แปลกมากที่รถแนวนี้จะวิ่งไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็อาจจะไม่ได้ขับทุกวัน แต่จริงๆ Panamera เนี่ยถือว่าเป็นรถที่เป็น daily use นะทุกคน มันก็เหมือนรถทั่วไปอะรถซีดานเห็นไหมอารมณ์แบบซีดานเนี้ยมันรถสปอร์ตที่สามารถนั่งด้านหลังได้ด้วยนะก็เป็นรถ 5 ที่นั่งปกติ แต่อย่างที่บอกว่าข้อเด่นรุ่นนี้มันคือความแรงและคันนี้มาพร้อมหมดนะเบรกก็เป็นเบรกเซรามิกนะเป็นรถสไตล์แบบ แฮชแบ็กหล่อๆแบบนี้นะ บางคนใช้รถเนี่ยยิ่งเป็นรถออกแนวสปอร์ตเนี่ยคือมันใส่ของได้น้อยนะ ยิ่งถ้าเป็นรถพวกซุปเปอร์คาร์เนี่ยจริงๆมันใส่ของแทบไม่ได้เลยนะทุกคน Panamera Turbo นะไปหาในตลาดเลยผมว่าไม่มีนะ ผมดูตอนนี้ในมือ 2 ในตลาดนี้ไม่มีเลย ใครได้รถ limited แบบนี้นะ
คันนี้ราคาตัวไปแค่ 2,490,000 บาท ประหยัดของแดงไปแล้วถึง 20 ล้านบาทนะทุกคน
ใครเรียกรถจริงนะครับเรามี 2 สาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่กรุงเทพซื้อรถมือ 2 ซื้อคนสบายใจต่อมาได้นะครับ ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้